เริ่มเพลงถัดไปไหม
ไม่อวยพรก่อนเหรอ
อ๋อลืมอวยพร
อวยพร CentralwOrld ซะหน่อยสิ
ก็
แหม
เป็นปีที่ห้าแล้วนะครับกับ CentralWorld ก็ขอบคุณพี่ๆทีม CentralWorld ทุกคนนะครับที่ เอ็นดูพวกเราสองคนละกัน แล้วก็เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันไปแล้วแหละครับผมกับ CentralWorld ก็ขอให้ CentralWorld เนี่ยปังๆขึ้นทุกปีนะครับ แล้วก็ หวังว่าทุกคนตรงนี้ที่ CentralWorld จะมีความสุข มีความสุขไหม เราไม่ได้ยินไหม
เฮ้ย หูไม่ดีหรือเปล่า
มีความสุขไหม
อ่า
อ่า
อ่ะอวยพรCentralWorld แล้ว เดี๋ยวฉันอวยพรเธอต่อ ฉันอวยพรเธอ รับไหม รับคำอวยพรไหม
อ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้
ก็ ปีใหม่ก็เป็นคนใหม่นะ เป็นคนที่มีความสุขมากขึ้นไปอีก
อ๋อ
เรื่องเงินทองไม่ต้องพูดแล้วเขาเงินเหลือเงินใช้แล้วคนนี้ มีความสุขมาก แล้วก็สุขภาพแข็งแรง แล้วก็น่ารักแบบนี้กับทุกคนตลอดไป
เขาให้อวยพรหลังอีกเพลงหนึ่ง
ก็ใช่
แต่ไม่เป็นไร ก็อยากจะอวยพรเธอเหมือนกัน
อ้าว อ่า
ก็ เป็นเป็นปีที่จะสิบปีแล้วที่เราแบบเราได้รู้จักกัน ก็ ดีใจมากๆที่ได้อยู่ในบรรยากาศน่ารักน่ารักอบอุ่นอย่างนี้กับเธอทุกปี แล้วก็ เอ่อปีหน้า ก็คงเธอคงมีหมดทุกอย่างแล้วแหละก็ขอให้เธอมีความสุขที่สุด แล้วก็ ทำอะไรก็ขอให้เธอประสบความสำเร็จ แล้วก็ ยังมีความสุขกับทุกๆโมเมนต์ที่ที่เธอทำแล้วก็หวังว่า เราจะได้ มีอะไรดีๆด้วยกันในปีหน้าอีกแล้วกัน
อืม
นะคะ
อ่ะวันวันพิเศษวันพิเศษเตรียมข้ามปี เรามีอะไรพิเศษพิเศษไหม
ก็มีอยู่
เป็นอะไรอ่ะ
เป็นเพลงพิเศษ
อ่า